โอ้ ไป โอ้โห เงียบแปลกๆมาคนเดียวค่ะพี่ มาคนเดียว นะคะ ฝากเคาะหน้าจอไปด้วยนะคะพี่ ฝากเคาะหน้าจอไปด้วยนะจ๊ะ เสียงอะไร ไม่มีค่ะเสียงมีแต่เสียงหนู เดี๋ยวเราเดินไปที่โรงพี่เขาเลยดีกว่า นะคะ เดิน อืม เดินอืม เก้าอี้ขยับ ทุกคนเก้าอี้ขยับ ต่อหน้าเลย เก้าอี้ขยับ เฮีย ขยับต่อหน้าเลย สองพันหนึ่งร้อยท่านนะคะสวัสดีค่ะ วีเดินคนเดียวค่ะ เฮียขยับต่อหน้าเอ้ย ขยับต่อหน้าเลย ดวงวิญญาณเฮ้ย อะไรวะ เราไปดูเฮ้ยเฮีย อะไรอะเมื่อกี้ เห็นเป็นแค่ดำๆอะอะไรอะเมื่อกี้ เห็นเป็นร่างดำๆร่างดำๆ ไป น่าจะน่าจะเงาไฟฉายเพราะว่าเมื่อกี้ ส่องแค่แป๊บเดียว เฮ้ย ไอ้เหี้ย พี่ปีถีบเก้าอี้ ถีบตอนไหน กูถีบตอนไหน กูเดินอยู่ตรงนู้นเก้าอี้มันขยับ มันขยับตรงนี้กูถีบตอนไหน โอ้โห ยืนอยู่นู่น เก้าอี้อยู่นี่ มันขยับ โอ้ย ไปหา ร่างพี่เขา นี่นะคะ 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 พรุ่งนี้เขาเผาแล้วนะ พรุ่งนี้เขาเผาแล้ว พรุ่งนี้เขาเผาแล้ว โอ้โห โลง อยู่เหมือนเดิมเลย โลงอยู่เหมือนเดิมเลย พรุ่งนี้พี่เขาจะฌาปนกิจแล้วนะคะ พรุ่งนี้พี่เขาจะฌาปนกิจแล้วนะคะทุกคน อันนี้คือใต้เมน นะคะ หลังหลัง มาคนเดียวจริงหรือเปล่า เดินคนเดียวจริงหรือเปล่า อืม อันนั้นคือโรงยายฉายนะคะ ค้างหนักมากค้างหนักมากสัญญาณเขียวปัดเลย อันนี้คือโรงยายฉาย ฝากเคาะหน้าจอไปด้วยนะพี่พี่เคาะหน้าจอไปหน่อยนะคะ อันนี้คือโรงยายฉาย โรงยายฉาย ไป เราไม่เราจะไม่ได้จะมาดูยายฉาย นะคะ เราจะไม่ได้จะมาดูยายฉาย ไม่เปิดไม่เปิดไม่เอายายฉายเราไม่ยุ่งเราไม่อยากยุ่งกับยายฉายทุกคน เราไม่อยากยุ่งกับยายฉาย ดูวิญญาณยายฉาย ขอให้นอนอยู่ในโลงต่อไปอย่าออกมา ให้หนู ได้พบเจอ หนูไม่อยากเจอยายฉายนะรอบที่แล้ว รอบที่แล้วยายฉาย เขาออกมาเขาออกมามีส่วนร่วมตลอดยายฉายอ่ะ คือออกมามีส่วนร่วมตลอด เอ้ย ดวงญาณสัมภเวสียกเว้นยายฉายวิญญาณพี่สาว ออกมาหน่อยค่ะ โอ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ยายฉายเผาวันไหนเขาน่าจะเก็บประมาณละเป็นปีอยู่อะค่ะพี่ น่าจะเป็นปีอยู่ น่าจะเป็นปีอยู่ น่าจะเป็นปีอยู่นะ เห็นเขาบอกว่าเขาเป็นคนมอญ เขาจะมีสามเดือน ปีหนึ่ง สองปี สามปี สี่ปี ห้าปีประมาณนี้ค่ะ บางท่านก็ประมาณสิบปีนะคะ ที่เขาเก็บเอาไว้ บางท่านคือสิบปีเลย บางท่านก็สิบปี เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอะ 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 โอ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ยเหี้ย ใครยืนอะ เขาบอกระวังหลังพี่ บียืนติดกำแพงเลย ระวังหลัง ยืนติดกำแพงเลย ไม่เอาดีกว่าไม่ยุ่งกับยายฉาย มาหาพี่เขาดีกว่า มาหาพี่เขาดีกว่า พี่สาว โอ้ เฮ้ย ทำไมมันมี เดี๋ยว อือหือทำไมมีกลิ่นวะ อันนี้ไม่เหมือนจะไม่ใช่กลิ่นฟอร์มาลีนนะทุกคน หืม กลิ่นแรงมาก ไม่ใช่กลิ่นฟอร์มาลีนและอันเนี้ย คือไม่ใช่กลิ่นฟอร์มาลีนอะ หืม กลิ่น ทุกคน บีจะบอกนะ ว่ารอบแรกที่บีมา เขาจะเป็นเหมือนกลิ่นฟอร์มาลีน เขาบอกว่ามันเป็น น่าจะใช่นะ เขามันเป็นกลิ่นแบบสารเคมีอะ แต่ทำไมมารอบนี้มัน กลิ่นมันแบบ เหมือนกลิ่นเน่าๆอะ เฮ้ย ได้กลิ่นเน่าเฉยเลย ได้กลิ่นเน่าเฉยเลย ไม่ล้างอ่ะพี่ วัดนี้นะคะเขาจะเก็บร่างเอาไว้นะคะ เป็นวัดของมอญนะคะพี่ เขาจะมีเก็บร่างนะคะ สามพันหกร้อย ท่านนะคะ ไม่ใส่โรงเย็นค่ะ พี่ไป search ดูได้เลยนะ พี่ไปดูใน Google ก็ได้นะคะ คนมอญเขานิยมนะคะ เก็บเอาไว้นะคะ อย่างเมื่อวานนะคะ อย่างเมื่อวานในโกดัง อันนั้นก็คือคนมอญเหมือนกัน เขาจะเก็บร่างเอาไว้ จนแบบย่อย จนแบบบางท่านเหลือแค่กระดูกเลยนะ เขาเก็บเอาไว้แบบนั้นเลยนะคะ เขาจะไม่ใส่โรงเย็นเลย ถ้าโรงเย็นก็คือร่างปกติ ร่างที่แบบว่า เตรียมตัวเผาอะไรเงี้ย เขาจะเก็บไว้แบบไว้เจ็ดวัน ไว้ กี่คืน เขาก็จะใส่โรงเย็นเอาไว้ แต่ เคสประมาณเนี้ย เขาจะเก็บร่างเอาไว้นะคะ จนเหลือแต่กระดูกนะคะ แล้วก็ค่อยนำออกมาเผา สามเดือน ปีหนึ่ง ห้าปีประมาณเนี้ยค่ะ พี่ไป search ดูได้นะ คนมอญเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ มากับเฮียค่ะมากับเฮียสองคนนะ อ๋อไม่รู้โอเคเพราะว่าบางบางทีน้องๆเขาไม่รู้ไง บางทีน้องๆเขาไม่รู้นะคะเขาไม่รู้เขาไม่รู้ รุ่นใหม่เขาจะไม่ค่อยรู้สัญญาณแย่มากเลย เป็นคนมอญใช่ค่ะบีก็เป็นค่ะ บีจะเป็นแบบว่ามอญห่างๆเฮ้ย เฮียเก้าอี้เอ้ยโต๊ะ เป็นมอนบีเป็นมอนห่างๆย่าบีจะเป็นนะคะย่าบีเป็นมอน แต่ไม่นิยมเก็บนะคะเขาจะเก็บเฉพาะร่างที่ตุยโหง นะคะเขาจะเก็บร่างที่ตุยโหงร่างที่แบบว่าเสียชีวิตผิดธรรมชาติอะไรเงี้ย โอ้ย กลิ่นไม่อยากพูดตอนนี้เลยว่ากลิ่นเป็นยังไงไม่เหมือนวันแรกที่มา ไม่โอ๊ย ไม่เหมือนวันแรกที่มา ไม่เหมือนวันแรกที่มา กลิ่นแบบ อู้กิน ทางวัดไม่ว่าหรอขออนุญาตแล้วนะคะเขาเปิดศาลาให้แล้วนะคะ ทางวัดเป็นคนเปิดศาลาให้นะคะพี่ๆโหนี่เสื้อผ้าเขา คนเคาะหน้าจอไปหน่อยไม่เห็นเลยเลยแม่งเอ้ยเดี๋ยวไม่กล้าเปิดเยอะอะแม่ง เฮ้ย โอ้โห โอ้ยแป๊บนึง มองไม่เห็นเลย อืม เขาบอกว่าถ้าได้กลิ่น สูดให้เต็มปอดครั้งเดียวเราจะชินกับกลิ่นนั้น อืม เฮ้ย สามร้อยหกสิบองศาให้หน่อยคืออะไรพี่ สามร้อยหกสิบองศา น้องบีสามร้อยหกสิบองศาให้หน่อย อ๋อหมุนกล้องโอเค อ่ะ นี่นะคะ นี่ โอ้ เสียวหลังเหมือนกันนะ เมื่อกี้ หางตาเหมือนเห็นใครยืนตรงนี้เลยเป็นร่างดำๆ เฮ้ยพี่เห็นเงาจริงไหมนะพี่ว่าพี่เห็นเงาตรงนี้นะใช่ปะ ตอนหมุนน่ะหรือว่าไฟฉาย หรือว่าเงาไฟฉายตรงลงยายฉาย ไป ใช่ใช่เห็นเงาตายแล้ว ไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ มีเสียงเหมือนใครเคาะอะไรไม่รู้ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย น่ะ ใครอ่ะ หืม อ่ะ โอ้ย หอมมากเลย เดี๋ยว ขออนุญาตปิดตาก่อน ขออนุญาตปิดตา โอ้ แป๊บนึง แป๊บนึงมันยกไม่ได้อะพี่ถ้ายกวีต้องวางกล้อง ยกวีต้องวางกล้อง เดี๋ยวอะไรวะ โอ้ เอ้ย โอ้โหแป๊บนึง เออเหมือนจะไม่ใช่แบบนั้น เหมือนเขาจะบวมๆนิดนึง เหมือนเขาจะบวมๆนิดนึง เออ เฮ้ย โอ้ยเสียงแมว เหมือนเขาจะบวมๆนิดนึง ไปดูใหม่เจ้าว่าดูอยู่ค่ะพี่เจ้าว่าดูอยู่ เจ้าว่านั่งดูอยู่ วันแรกไม่ใช่แบบนี้ใช่เพราะพี่นี่กี่วันละ ครบสามวัน สามวันได้ปะ โอ้ยกูเอ้ย ตอนที่บีมาสามวันแต่ก่อนหน้านี้ไม่ทราบค่ะพี่ ก่อนหน้านี้น่าจะมาก่อนประมาณสองวันวันสองวันก่อนหน้าที่บีมารอบนั้นนะน่าจะประมาณสองวัน นะคะน่าจะประมาณนั้น สองวันสามสี่ได้เกือบเจ็ดวันแล้วค่ะพี่ห้าวัน พรุ่งนี้ก็น่าจะวันที่หกวันที่เจ็ดแล้วเสียงอะไรอ่ะ อ๋อว่าแล้วทำไมเขาเผา ครบเจ็ดวัน เขาไม่มีการสวดด้วยทุกคนเขาน่าจะไม่มีเงินนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่มีเขาไม่เขาไม่สวดนะคะ เขาไม่สวด แป๊บนึงนะ โอ้ย สามพันเก้าร้อยท่านนะคะพี่ๆแป๊บนึงนะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ ยังไม่เห็นเลยใช่พี่ยังไม่ได้ส่องกับพี่ก็พี่ยังไม่ได้ส่องไงโอ้ เออ ลิ้นจุกปากเลยเฮีย โอ้ โอ้ยแมวแมว ลิ้นจุกปากเลย เออว่าจะบินปะวะชิบหายแล้วกู โอ้ย โอ้ เออ โอ้ยมึงร้องทำไมล่ะไอ้เหมียว โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเสียงคนเดิน เฮ้ยเสียงคนเดิน เฮ้ยนกเหรอ ไม่ใช่เสียงนกเสียงอะไรวะ เฮ้ย โอ้ไปทางสิพี่ไปไปไป ไปดูไหม ฝากเคาะหน้าจอหน่อยค่ะพี่ๆขอห้าแสนหัวใจเป็นกำลังใจให้ไหมได้ไหม เป็นกำลังใจให้พี่หน่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮีย เฮ้ย โอ้ย แม่เอ้ย เฮียวันนี้ยายฉายแม่งไม่มาหากูเลยอะยายฉายกูไม่อยากเจอคนพี่คนนี้แล้วอะโอ้ย เอาแล้ว ขอถอยก่อน เฮ้ย ทุกคนทำไม สัญญาณวันนี้มันสวิงสวิงปกติมันปกติมากเลยนะ อ่ะขอหน้าจอไปนะคะ ฝากขอหน้าจอไป สี่พันหนึ่งร้อยท่านนะคะขอกันไปรัวๆนะคะพี่ขอกันไปรัวๆนะคะ ขอกันไป เฮ้ย พี่สาว เหี้ย เสียงนี่เลย เสียงตรงยายฉาย เสียงลงยายฉาย ยาย วันนี้หนูไม่ได้มาหายายเหมือนเดิมนะ ไม่ได้มาหายายเหมือนเดิมนะคะ ยายอย่าออกมาหลอกหลอนกันนะ ที่มาวันแรกนี่ออกฉ่ำเลยนะยาย อ๋อไม่ได้จุดธูป ว่าแล้ว ยืนอยู่นี่เลย ยืนอยู่นี่เลย พี่สาว ออกมา โอ้ยจะช็อกอีกแล้วจะช็อกอีกแล้วจะช็อกอีกแล้ว เฮ้ยโอ้ย โอ้ ย จะเป็นยังไงถ้าบีปวดขี้บีขี้แล้วเรียบร้อยค่ะพี่ ก่อนไลฟ์บีบีขี้เรียบร้อย โอ้ย ได้กลิ่นอะไรบ้างกลิ่นจบเน่านะคะบีก็ไม่อยากพูดเยอะ มันจะแบบว่า เน่าแบบแปลกแบบ อธิบายไม่ถูกมันไม่ใช่แบบว่าเหมือนหมาเน่าอะไรเน่าอย่างนี้นะคนละกลิ่นกันเลยนะทุกคน เฮ้ย คือคนละกลิ่นกันเลย หืม พี่เสียงโลงยายฉาย เสียงโลงยายฉาย จะห้าแสนหัวใจแล้วนะคะพี่ขอกันไปหน่อยนะคะ เสียงโลงยายฉาย ยาย ยายไม่ต้องออกมานะ เฮ้ย ใครอ่ะ อืม ยาย เอาเรียกยายเฉยเลยกูพี่สาว เฮ้ย หน้าต่างปิดต่อหน้าเลย หน้าต่างปิดต่อหน้าเลย ตรงนี้คือบริเวณเมนนะคะหน้าต่างปิดต่อหน้าเลย พี่สาวพรุ่งนี้พี่ฌาปนกิจแล้วนะคะวันนี้หนูมาส่งพี่นะคะ โอ้ เออ เออ เออกิน กิน ไม่อยากเปิดเลยแม่งเอ้ย ไม่อยากเปิดเลย โอ้ย อือหือ เดี๋ยวฝาลมจะร่วงเดี๋ยวโดนเขา โอ้ยเสียวหรอ อุ้ยไม่กล้าส่องนานทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่กล้าส่องนานไม่กล้าส่องนาน ใครจะเอาศพไปไว้อย่างนั้น ใครจะเอาศพไปไว้อย่างนั้นพี่ เป็นคนไทยปะเนี่ย อ่ะอย่างว่ามันคือแต่ละที่เขาไม่เหมือนกันเนาะ ดูย้อนหลังดีกว่าน่ากลัวพี่อย่าเพิ่งหนีกัน ยังไม่เห็นเลยไม่อยากมองเลย โอ้ยเนี่ยแป๊บนึง เอีย โอ้ โอ้ยโอ้ยจุกปากเลยโอ้โห เอาแล้วไปเพจดีกว่าไปเพจดีกว่าไปเพจดีกว่าโอ้ยโทรศัพท์โทรศัพท์ไปเพจ